โอ้ มีปิ้งหยังเนี่ย
ไม่ใช่ ปลา
โอ้ สุดยอดเลย อันนี้จักบาทนี่
35จ้า
ปลาเข็งบ่
เนี่ยไอ้ตัวสุก
ตัวสุก ไอ้ปลานี่ก็คือกันบ่
แม่นครับผม มีแต่ปลาดุกนะไอ้ 35
อ๋อ ปลา เอาอันหนึ่งนะ
จ้า
ต้มยังไงเนาะ
แม่ครับ ของข้างในมีนะไอ้ต้ม
หมกหยังนี่ หมกหยัง
หมกไข่ปลาพี่
หมกไข่ปลา
จ้า จ้า
เอาปิ้งปลาดุกนำ 35 ได้จักบาท
65 จ้า ไอ้ข้าวเหนียวปะ
เอาข้าวเหนียวมาห่อหนึ่งก็ได้
ครับผม 70 จ้า ขอบคุณครับผม